เพื่อนๆครับคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่มันแสลงใจกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ ฝากความหวังคาดหวังกับ เรื่องของการทำนาข้าว ไว้กับผม พอสมควรนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ช่วงเวลาของการที่ผมได้นั่งทบทวนตัวเองตกผลึกกับอะไรหลายๆเรื่องเนี่ย มันทำให้ผมเกิดความรู้สึกเสียใจ มากพอสมควรครับเพื่อนๆอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเสียใจมากพอสมควร เรื่องนั้นก็คือเรื่องการ ลุกขึ้นมาพูด ลุกขึ้นมาบอก ให้ชาวนา ใช้ปุ๋ยอย่างนั้นใช้ปุ๋ยอย่างนี้ใช้ฮอร์โมนอย่างนั้นใช้ฮอร์โมนอย่างนี้ครับเพื่อนๆมันเลยทำให้เกิดอะไรครับเพื่อนๆมันเลยทำให้เกิดวัฒนธรรมแฝงที่ผิด เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่แม้กระทั่งตัวผมเองหรือเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังทำคอนเทนต์อยู่ณขณะนี้ กำลังมอมเมาให้ทุกคนหลงผิดครับเพื่อนๆหลงผิดผมบอกคำนี้เลยครับเพื่อนๆว่าหลงผิด หลงผิดมากๆด้วยครับ แล้วพวกคุณกำลังเดินลงไปในเหวนรกอันลึกมากลึกจนคุณไม่สามารถหาทางขึ้นได้เลย ผมสะเทือนใจมากครับเพื่อนๆ ผมสะเทือนใจตรงที่ว่า ทำไมเราทำคอนเทนต์วิดีโอที่พยายามที่จะทำให้ทุกคนโฟกัสถึงพื้นฐานถึงรากฐานความจำเป็นของ เรื่องการทำนาข้าวจริงๆเนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่โฟกัสเลย ทุกคนกลับไปโฟกัสแต่เรื่องของ เนี่ยทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยครับเพื่อนๆยังมีอยู่เลยยังมีมาอย่างเงี้ยยังเป็นเรื่องอย่างเงี้ย ปุ๋ยรอบหนึ่งปุ๋ยรอบสองปุ๋ยรอบสามถามอยู่เงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะ เพราะความโหดร้ายของการทำเกษตรที่มันถีมันช้ำเนี่ย มันจะส่งผล ทำให้ความเสื่อมโทรมของดินมันมากเกินจนมันไม่สามารถที่จะเอา ชีวภาพ เอาอินทรีย์เข้าไปปั๊บเอาไปแก้ให้มันทันท่วงที ทันเวลากับความต้องการ ในสภาวะที่เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ วิธีการได้มาซึ่งความรู้แบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ มันโหดร้ายมาก มันคือวิธีการที่ เลือดเย็น มันมันคือวิธีการที่ฆ่าพวกคุณอย่างเลือดเย็นเลยนะครับเพื่อนๆถ้าสิ่งที่คุณกำลังโหยหาถึง ความต้องการ เกี่ยวกับ การถามแทนต้นข้าวว่ารอบหนึ่งต้องอย่างไงรอบสองต้องอย่างไงรอบสามต้องอย่างไงเนี่ย แล้วมันตอบโจทย์ กับ ผลประกอบการ แล้วก็เรื่องของกำไรขาดทุนได้จริงๆนะเพื่อนๆนะ ทุกคนในประเทศที่ทำเกษตรนะ ป่านนี้มันเป็นอภิเศรษฐีมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้ากันไปหมดแล้วครับเพื่อนๆผมคิดนานพอสมควรนะเพื่อนๆนะกับเรื่องที่ จะพูดหรือไม่พูดดีกับคลิปวิดีโอเนี่ย เพราะการที่ผมวันนี้เนี่ยเอาจริงๆเท่าเท่าที่ผมตัดสินใจ ออกมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเนี่ยมันเท่ากับผม ก็บอกให้ทุกคนรู้เป็นในๆว่า สิ่งที่ผมทำผ่านมาเนี่ย ผมก็เป็น คนหนึ่งหรือสวนหนึ่งที่มีสวนได้สวนเสียกับการทำลายพ่อแม่พี่น้องชาวนาตรงๆเลยกับการที่ไปบอกให้ทุกคน ใส่ปุ๋ยอย่างนั้นใส่ปุ๋ยอย่างนี้ใส่สูตรอย่างนั้นใส่สูตรอย่างนี้ในช่วงนั้นในช่วงนี้ครับเพื่อนๆ ทุกวันนี้เราสะท้อนให้ทุกคนเห็นกับแนวทางที่เราพยายามพาคุณเปลี่ยนจากวัฒนธรรมเดิมๆวิธีการเดิมๆมามากพอสมควรนะครับเพื่อนๆ เอาละเราจะไม่โทษว่าใครผิดใครถูกหรอกในอดีตที่ผ่านมากับเรื่องของการสอนในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการชี้นำให้ทุกคน ปฏิบัติแนวทางชีวภาพแนวทางอินทรีย์ ที่มันไม่ได้ผล ตามความต้องการของเกษตรกรจริงๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเศษอินทรีย์วัตถุเศษซากพืชซากสัตว์เศษมูลสัตว์ ที่หลงเหลือ แล้วปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ในกระบวนการทำฟาร์มของ ภาคเกษตรเนี่ยเพื่อนๆเยอะมากๆเลยครับ และก็ไม่มีใครที่จะ เอามันมาใช้อย่างจริงๆจังๆให้มันเกิดผลสำเร็จอย่างจริงๆจังๆเสียที มันก็เป็นเรื่องที่ สะเทือนใจเราพอสมควรครับเพื่อนๆทั้งๆที่เราก็รู้ว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นประโยชน์แล้วมีประโยชน์แล้วมันก็มีผลโดยตรงต่อการลดต้นทุนของพวกคุณได้ มากครับลดจน บางทีนี่นะ มันอาจจะทำให้คุณแทบจะไม่ต้องนึกถึงปุ๋ยเคมีเลยเสียด้วยซ้ำ ถ้าคุณวางรากฐานและพื้นฐานที่ดีๆ ต่อไปคุณจะไม่มีคำถามเลยว่ารอบหนึ่งต้องใส่อะไรรอบสองต้องใส่อะไรรอบสามต้องใส่อะไร ทุกวันนี้เนี่ย วัฒนธรรมพิษๆที่มันหล่อหลอมความเชื่อของคน มันทำให้ทุกคนไปโฟกัส ในมุมที่มันพิษๆไอ้มุมที่มันพิษๆที่ทุกคนไปโฟกัสคือเรื่องอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับ เวลาใส่มูลสัตว์เยอะๆทุกคนก็ไปกังวลว่ามันจะเป็นโรค พืชมันจะเป็นโรค มันจะมีปัญหาเชื้อราสาเหตุโรคเกิดขึ้นกับต้นข้าว เดี๋ยวครับเพื่อนๆครับ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดนะครับ คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดนะ คุณถูกสอนต่อ ในความเชื่อที่ผิดผิดอย่างไงคุณรู้ไหมครับ แล้วคุณรับสิ่งนั้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย คืออะไรคุณรู้ไหมครับ เฮ้ยข้าวเขียวแล้วคุณต้องฉีดยากันอย่างนั้นกันอย่างนี้ระวังอย่างนั้นระวังอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่คุณควรเข้าใจ ตรงนี้เลยคือ เมื่อข้าวอยู่ในสภาวะวิกฤตที่งามสุดๆนั่นคือสัญญาณอันตรายที่สุดที่คุณไม่ควรเอาอะไรไปก้ำกายใบเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเลย แล้วทุกคนปฏิบัติยังไงครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่สบายใจเดี๋ยวหนอนก็ลงเดี๋ยวเพลี้ยก็ลงเดี๋ยวเชื้อราก็ลง นี่คือวิธีการที่มันผิด ทำไมเราถึงกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันผิด อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกครั้งที่มันเกิดปัญหาจุดใดจุดหนึ่งขึ้นกับข้าวมันจะกลายเป็นห่วงโซ่อุปทานของสารเคมีไปโดยปริยาย แล้วใครได้ประโยชน์ครับเพื่อนๆ ใครได้ประโยชน์ผมคงไม่ต้องต่อยอด ถูกปะ ไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะตั้งหน้าตั้งตาทะเลาะกับชาวบ้าน แต่ คลิปนี้มันเป็นคลิปที่ผมจะสะท้อนถึงสิ่งที่ผมพลาดสิ่งที่ผมผิดสิ่งที่ผมทำไปแล้ว ผมอยากจะขอโทษทุกคน ว่า มันผิดไปแล้วมันพลาดไปแล้ว ก็อยากขอโทษอยากจะ ทดแทนกับสิ่งที่ผมทำ กับทุกคนไว้กับการที่ออกมาบอกออกมาเล่าออกมา อธิบายให้ทุกคนเข้าใจและเชื่อและคอยตามกับการทำ นาใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งอะไรใส่สองยังไงใส่สามยังไงฉีดยาอย่างงุ้นฉีดยาอย่างนี้ยังไง แล้วผมอยากจะ ขอร้องนะครับ อยากจะขอร้องเพื่อนๆ ชาว content creator ทุกคนนะครับที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของนาข้าวเนี่ย หยุดทำลายพ่อแม่พี่น้องชาวนาด้วยการออกมาบอก หยุดทำลายชาวนาด้วยการออกมาเล่า เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารเคมี เถอะครับเพื่อนๆครับ เพราะมันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องเลย มันมีตั้งหลาย ทางเลือกนะครับเพื่อนๆกับหนทางของการเพิ่มผลกำไรเพิ่มผลผลิต กับนาข้าวของเราโดยที่เราแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแสวงหาสิ่งพวกนี้เหมือนกับคอนเทนต์เก่าๆที่เราเคยทำเลย ลองคิดตามผมนะเพื่อนๆนะว่าวันนึงถ้าเราไม่มีปุ๋ยเคมีเราจะอยู่ยังไงอะ วันนึงเราถ้าเราไม่มีสารเคมีเนี่ยเราจะอยู่ยังไงอะ ถูกปะ สูงแค่ไหนก็ตามแต่นะเพื่อนๆนะสุดท้ายคุณต้องคืนสู่พื้นฐานเดิมครับมันหนีไม่พ้น คุณก็ต้องกลับไปสู่เรื่องของธรรมชาติเรื่องของอินทรีย์เรื่องของธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเรื่องของการเข้าใจกลไกการดำรงชีวิตของพืชแต่ละชนิด ผมอยากให้ ขอโทษนะใครจะดราม่าก็ผมผมไม่สนใจนะแต่ผมจริงๆผมอยากจะให้ทุกคนรู้สำนึกสำเนียงนิดนึงอ่ะผมอยากให้รัฐบาลแม่งเก็บค่าน้ำจริงเลยวะ ก็ไอ้เรื่องเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องขังน้ำปล่อยน้ำปล่อยน้ำขังน้ำเนี่ย ทำไมเหรอครับข้าวมันไม่มีน้ำแล้วมันจะโตไม่ได้เหรอครับ ข้าวมันไม่มีน้ำแล้วมันจะออกรวงไม่ได้เหรอครับ ข้าวมันไม่มีน้ำแล้วมันจะไม่ได้ไร่ละตันหรือสองตันเหรอครับ เพราะเราไม่เข้าใจวิธีการจัดการน้ำอย่างถูกต้องกับพืชเนี่ยมันเลยทำให้เราใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือยมาก เหตุผลนี้แหละมันจึงทำให้ผมรู้สึกว่า อยากให้รัฐบาลน่ะ ออกมาเก็บภาษีคนใช้น้ำทำเกษตรจริงๆเลย เพราะมันจะได้มีวิธีหรือมีกลไกใดในการปรับตัวเองให้รู้จักในการใช้น้ำจัดสรรน้ำให้มันคุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่สูบทิ้งสูบขว้างสูบไม่รู้คุณค่าของน้ำผมอยากให้พวกคุณย้ายจากไทยไปอยู่อิสราเอลจริงๆคุณจะได้รู้ว่า น้ำมันสำคัญต่อ กระบวนการปลูกพืชกระบวนการทำฟาร์มกระบวนการทำเกษตรมากน้อยแค่ไหน คุณเติบโตมาในสภาวะที่มันอุดมสมบูรณ์มากจนทำให้คุณไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่มันมีอยู่ใน ชีวิตของคุณ ถึงมันจะเหนื่อยแค่ไหนผมก็จะพยายามถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูคลิปผม กับการที่ดึงให้ทุกคนกลับมาสู่รากฐานเดิมผมก็จะทำอยู่อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการไถบาปที่ผมได้เริ่มต้นทำคอนเทนต์แรกๆเกี่ยวกับการทำให้ทุกคนเชื่อและเข้าใจกับการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามณวันนี้เองผมพิสูจน์ให้ครอบครัวผมเองเห็นณวันนี้ผมพิสูจน์ให้คนรอบข้างผมเห็น ว่าแท้ที่จริงแล้ว องค์ความรู้ที่สำคัญของการทำเกษตรไม่ได้อยู่ตรงที่อะไรครับ สารเคมีเลย แต่มันอยู่ที่อะไรครับความรู้ และมันอยู่ที่อะไรครับความเข้าใจ และมันอยู่ที่อะไรครับประสบการณ์ มีสักกี่ชีวิตครับเพื่อนๆครับ ที่ทำนาแล้วทำบัญชีรับจ่าย มีสักกี่ชีวิตครับที่จะโฟกัสถึงองค์ความรู้จริงๆมากกว่าการไปโฟกัสถึงผลผลิตปลายทาง ความรู้ขัดแล้วผมถามหน่อยนะคุณจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสมบูรณ์ได้อย่างไรถ้า เส้นทางที่คุณเดินไปมันขัดลง จริงไหมครับ แต่พื้นฐานความรู้ที่แน่นและมั่นคงมันจะทำให้คุณเดินไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างชัดเจน และสำเร็จ คุณจำไว้นะครับ ทุกคอนเทนต์ทุกช่องที่คุณดูณขณะนี้เองหรืออนาคตถ้าคุณเห็นว่าการใช้ปุ๋ยเคมีมันคือความยั่งยืนจริงๆผมจะบอกไว้ณวันนี้เลยนะครับวันนี้คุณไม่เข้าใจผมไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกคุณไว้ณวันนี้เลยถ้าคุณยังมีคำถามแบบนี้อยู่ในช่องของผมหรือช่องอื่นๆก็ตามแต่ ให้คุณรู้ตัวไว้เลยนะครับว่า คุณยังไม่ตกผลึกกับองค์ความรู้ของการทำเกษตรที่แท้จริง แล้วผมจะบอกไว้เลยนะครับ วันใดวันหนึ่งคุณก็จะต้องจับพลัดจับผลูเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น เพราะอะไรครับเพราะปัจจัยการผลิตทุกตัว คุณพึ่งพาตลาดเป็นหลักอยากจะขอโทษจริงๆครับเพื่อนๆขอโทษจริงๆขอโทษจากใจเลยด้วยเป็นการไถ่บาป กับสิ่งที่ผมทำไว้ครับเพื่อนๆที่ผ่านมา เราจะพยายาม นำเสนอถึงพื้นฐานความรู้จริงๆที่มันยั่งยืน ที่มาทำให้คนระดับที่ไม่มีแม้แต่ต้นทุนสักบาทสักสลึงเดียวเนี่ย ไปต่ออย่างไรให้มันมั่นคง ทำยังไงถึงจะฟื้นจากตมเลยเนี่ย ขึ้นมาสู่ดาวได้ มันยากแค่ไหน ผมก็จะทำสิ่งนั้นถึงมันจะช้า แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่ง ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด